มันเป็นดีๆนะอีนี่เฮ็ดดีๆแน่สามนี่นี่จับรางวัล
สาม สี่
สี่
นี่เด้อสี่ใบเด้อ
จ้า แน่ เวทนาคอย
ถังเหลืองนี่เอาไปได้แม่
ทดสอบสามสี่
น่าเห็นบทเสื้อคนละบนนุ่ม
ได้เป็นผู้โชค
แปรงสีฟัน เนี่ยเว้ย
อ่าตอนนี้ล้วงไหกำลังดวงดีนะครับ
เดี๋ยว
มีรางวัลออกออกจริงนะครับถูกจริงมีรางวัลจริงๆนะไม่ได้เขียน
หมอนได้หมอนได้หมอนเลยได้หมอน
เอาสักแปลงแม่เอาสักแปลงอันนั้นจะคุ้น
โกหกอะไรเลย นะครับพร้อมที่จะให้นะครับพร้อมที่จะจ่ายตามเบอร์
มันก็ของเขาสิ
นะ
หนึ่ง
ไปใส่แล้วโก้โซกันคือเอาไม้ไว้พุ่นตัวนึงมันไปยังไงมีจัดอยู่
สองอาซาวบาท
ค่ะ
เขาเอาบัตรมาให้เพื่อนเพื่อนชี้พ่อให้ เดี๋ยวเงินแล้วโอ้ยจบกันเด้อจ้าคอย
ก่อนนั้นบ้านค่ะซื้อบัตรทำบุญก่อนด้วยค่ะเด้อ
เฮ็ดเปียกไปซื้อ
ลงไหพาโซกอะสิ
กูยันพ่อนมเด้
เจ้ามาบ่ล่ำบอก
นั่นกูว่าแล้วกูยันพ่อนมอีหลี
ถังเหลือง เจ้ามาบ่ล่ำบอก
<laughs>
เอาหมอนใบหนึ่งกับนมห่าน
แม่ทั้ง น่ะ หมอนกับนม
ปวดเอาหมอนที่สิบใบก้อนนี่กูว่า
นั่นไหมเอาทั้งอันนี้คันถ้วยนั่นไม่ได้หรอ มันไม่อันยังไงก็แยกกันเขาไม่ได้รวมกัน
อัน บ่เปลี่ยนบ่ได้ค่ะเพราะว่าคนอื่นน่ะหาคนอื่นเขาได้ค่ะ
ได้คนละใบ อันนี้ของใครเนี่ย เอาแค่นี้ใช่ไหม
อันนี้ห้องคอย
ก็เอาแค่นี้
อ่ะเอาทางก่อน
ทั้ง
จะค่อยล่วงเอาไหม
มันเป็นทั้งอันขันขันจาน เอาจะคิดว่าจะได้จานด้วยบ่มันบ่แม่นจ้า
<laughs> มันนั่งคนเดียวยัง
สองสามสี่
โอ้คนละใบดิ
อ่ะ สี่สิบบาท
นี่เด้อใบหนึ่งแล้ว ยกบนลอยหนึ่งนี่ล่ะลอย เอานี่นี่เอานี่เอานี่ โอ้ยหมอนหามเลย
ได้แล้วค่ะ
นี่หมอนนี่ ไม่ต้องรุ่นอย่างเลยนี่หมอนนี่สั่นๆป้อมๆเนี่ย อันนี้ใบผ่าคนหนู
คนรู้ แม่งนะ
ป้านะ เก่งจับเอง
ว่ามีให้เฝ้าให้อย่าเฝ้าทายมาจับรางวัลก่อน
เอาจีเดี๋ยวก่อน
โอ้ยไม่ต้องไปเอาของเพื่อนของไปขนมเพื่อนขนม
มันทายบ่แล้วเทีย
เออหมอนเพื่อนพุ่น
ค่ะ
ขนมอันหนึ่ง
ขนมจ้ะ
จ้า